สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐครับโหเร็วเป็นรถด่วนไฟฟ้าเลยนะพี่อ่ะวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับในเรื่องราวของที่พี่หมอบอกเอาไว้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม ใช่
อาหารเป็นกรดกับเป็นด่าง
ใช่
อาหารจำพวกไหนยังงงอยู่นะเพราะบอกว่าเป็นกรดเป็นด่าง
อ่า
เคยได้ยินจะเป็นอย่างอื่น
ใช่
แต่บอกเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยอยากรู้เหมือนกันนะไอ้แบบกรดเนี่ยมันดีหรือไม่ดีหรือว่าด่างดีกว่า
เออ อ่า เออ อ่า
อะไรจะชนะกันอะไรจะเป็นมารขาวมารดำกัน
อืม อืม
นะ
อ่า ก็อยากจะบอกว่าเอ่อวันนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดและมีฤทธิ์เป็นด่าง
อืม ครับ
นะ ซึ่งคำว่ามีฤทธิ์เป็นกรดและมีฤทธิ์เป็นด่างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอาหารนั้นเป็นกรดหรืออาหารเป็นด่างธรรมดาธรรมดา เคยตรวจตรวจไอ้เอ่อตอนเรียนน่ะที่เขาจะมีกระดาษลิสต์มาสอ่าแล้วก็มาทดสอบกรดด่างเนี่ย
เออ วิทยาศาสตร์เออกระดาษลิสมาส อืม
เราไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นแต่เราก็หมายถึงว่าอาหารเหล่านี้เมื่อเราบริโภคเข้าไปแล้ว
อืม
มันทำให้ร่างกายของเรามีสภาวะเป็นกรดหรือเป็นด่าง ถามว่าไอ้สภาวะเป็นกรดหรือเป็นด่างเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะเราพบว่าร่างกายของเราเนี่ยมีสภาวะที่เป็นกรดหรือเป็นด่างดูไหม
ครับ จริงๆน่าจะเป็นด่างนะ
เออร่างกายของเรามีสภาวะที่เป็นด่างอ่อนๆนะ
ครับ เออ
ร่างกายของเราทำงานได้ดีในสภาวะที่สภาพ พี เอช เจ็ดจุดห้า
อืม
นะถ้าเราเราพูดถึง พี เอช ที่ความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยศูนย์ถึงเจ็ดเนี่ยคือเอ่อศูนย์ถึงเกือบเจ็ดเนี่ยคือคือกรดนะเจ็ดถึงสิบสี่เนี่ยคือคือด่างช่วงเจ็ดเนี่ยคือกลางนะเพราะฉะนั้นเอ่อร่างกายของเราเนี่ยเป็นด่างอ่อนๆคือ
ครับ อืม อืม
เจ็ดจุดห้า นิดเดียว
อืม
นะซึ่งสภาวะที่เซลล์ของเราทำงานได้ดีอย่างนี้นี่นะครับคือเอ่อเป็นสภาวะที่เป็นด่างคือ เจ็ดจุดห้า แต่อาหารที่เราบริโภคเข้าไปถ้าอาหารส่วนใหญ่เดี๋ยวให้ดูเลยนะอาหารส่วนใหญ่จะมีสภาวะที่มีความเป็นกรดนะกรดมากกรดน้อยแตกต่างกันไป
อืม อ้าว เหรอ ก็แย่สิ
ใช่เมื่อสภาวะมันเป็นกรดปุ๊บมันก็ทำให้การทำงานนะของร่างกายเสียไปไม่ใช่แต่เฉพาะอาหารอย่างเดียวนะอารมณ์เนี่ยถ้าดูจากในกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอารมณ์
ครับ
มีความสุขอารมณ์รักอารมณ์อิสระเสรีภาพอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์เหนื่อยอารมณ์กลัว
อืม อืม อืม
ก็จะทำให้มีความเป็นกรดสูง
อืม
นะอารมณ์ที่ดีทั้งหลายนะอารมณ์รักอารมณ์ มีความสุขอารมณ์อิสระเสรีภาพนะ
อืม อ่า
จะมีความเป็นด่างซึ่งจะเหมาะสมกับเซลล์ในการทำงานนะรวมไปถึงอาหารด้วยนะซึ่งถ้าสภาวะอารมณ์หรืออาหารของเราทำให้ร่างกายของเรามีสภาวะความเป็นกรดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเซลล์ก็จะทำงานแย่ลง
อืม อืม อืม
การดูดซึมสารอาหารก็แย่ลงการเผาผลาญพลังงานก็แย่ลงรวมไปถึงการขับถ่ายของของเสียจากร่างกายก็แย่ลงแล้วอะไรเกิดขึ้นเกิดการคั่งค้างของของเสียในร่างกาย
อืม อืม
แล้วก็เกิดการสะสมของสารพิษอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะ
อืม
ซึ่ง ถ้าร่างกายของเราเนี่ยบริโภคอาหารที่เป็นกรดมากเกินไป แล้วเราไม่มีอาหารที่เป็นด่างไปคอยที่ยับยั้งสภาวะความเป็นกรดให้มากเพียงพอ
อืม ครับ
ก็จะเกิดผลเสียหายต่อร่างกายได้
อืม
รวมไปถึงร่างกายก็พยายามที่จะขจัดนะขจัดให้ความเป็นกรดตรงนี้หายไปด้วยการที่ว่านะถ้าเกิดเธอบริโภคอาหารที่เป็นด่างไม่พอ
อืม อืม
ก็จะไปเอาแคลเซียม มาบำบัดความเป็นกรดของอาหารเหล่านั้น
ฮะ ก็มีกระดูกพรุนนะสิอย่างเงี้ย
แคลเซียมมาจากกระดูกกระดูกอ่าดังนั้นสภาวะที่เลือดเป็นกรดนะหรืออาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดเนี่ย
เออ ครับ
มันก็จะทำให้เกิดสภาวะของกระดูกที่ถูกย่อยออกมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มบางลง
อืม อืม
อ่านี่คือนี่คือที่มานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสภาวะเหล่านี้ทำให้กระดูกเนี่ยมันยิ่งบางลงมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงเซลล์ก็ทำงานเสื่อมสภาพนะเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอย่างเช่นโรคมะเร็ง
อืม อืม
นะเราก็พบว่าในสภาวะที่มีความเป็นด่างเนี่ยเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราการขจัดเซลล์ที่ดีๆทั้งหลายเนี่ยนะครับนะจะทำงานได้ดีแต่ในขณะที่เซลล์มะเร็งจะไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับนะเออเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าคือเวลาที่เรากินอาหารที่เป็นจำพวกของ กรดกรดมากๆเนี่ยเออมันก็ไปทำ
เออเซลล์เซลล์ภูมิคุ้มกันจะทำงานไม่ดีเซลล์มะเร็งจะเจริญเติบโตนะแต่ถ้าเกิดเอาอาหารที่เป็นด่างเนี่ยเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยจะดีในขณะที่ใช่ในขณะที่เซลล์เซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตนะทีนี้อยากรู้กันแล้วละสิว่าอาหารชนิดไหน
อืม ใช่ อืม จะดีอีมูนเราจะสูง อืมอืม อืม
ที่มีความเป็นกรดและอาหารชนิดไหนที่บริโภคแล้วมีความเป็นด่าง
อืม อืม
นะครับเรามาดูอันแรกก่อนดีกว่า
อืม
อาหารที่ทำให้เลือดเป็นกรดนะเราจะได้รู้ว่าโอ้โหเรากินกันขนาดนี้เนี่ยมันเยอะขนาดไหนอันดับหนึ่ง อ่าเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะมีความเป็นกรดค่อนข้างสูงเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อวัวเนื้อไก่นะเนื้อเกือบทุกชนิดเลยนี่แหละครับนะจะมีความเป็นทำให้เลือดเนี่ยเป็นกรดค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
เราบริโภคอาหารแต่ละวันเห็นไหมมีความเป็นกรดเยอะมากนะครับ
อืม
ไข่ เห็นไหม
หรอไข่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออ ใช่ไข่นมโดยเฉพาะนมวัวนะเห็นไหมบางทีเนี่ยหลายคนเนี่ยก็จะบริโภคนมวัวเพราะว่านมวัวเนี่ยมีแคลเซียมสูงไปบำรุงกระดูกแต่ปรากฏว่านมเนี่ยนะครับแคลเซียมในนมเนี่ย
โอ้นมนี่อืม
มันดูดซึมได้ไม่ค่อยดีเพราะมีฟอสเฟต
อืม
แล้วนมทำให้เลือดมีสภาวะความเป็นกรดดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ก็อาจจะยิ่งทำให้กระดูกบางมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นนมวัวนี่นะครับก็มีสภาวะความเป็นกรดที่สูง
อืม แต่คนแพ้นมเยอะนะ
นมแพ้นมวัวเยอะมากนะที่เรามาตรวจแพ้อาหารแฝงกันเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ต่อมา ชากับกาแฟ
โอ้เนี่ยบางทีก็เลี่ยงยากนะแต่ก็รู้ว่ามันเป็นกรด
เออ เออมีสภาวะความเป็นกรดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แย่จัง อืม
เหล้านะเอ่อไวน์อะไรทั้งหลายนะครับ
อืมของหมักอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่นะค็อกเทลที่ผสมแอลกอฮอล์นี่ก็ทำให้เลือดเป็นกรดด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
น้ำอัดลม
อันนี้ตัวดีเลย
เออน้ำอัดลมนี่นะครับนะมีตัวมันก็เป็นกรดอยู่แล้วนะแล้วยังมีแก๊สอีกนะครับนะน้ำโซดานะน้ำที่อัดแก๊สลงไปนะก็มีความเป็นกรดที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันผงชูรส
ครับ อืมอืมอืม โอ้โหอันนี้แน่นอน
นะเราลองดูซิว่าเนี่ยนะอาหารที่เรากินในชีวิตประจำวันนี้นะโอ้โหทั้งนั้นเลยของหมักดองนะของหมักดองนี่คือพวกไหน
อืม
นะพวกเอ่อเอ่อพวกเนี่ยแตงกวาดองรวมไปถึงเอ่อผักดองผลไม้ดอง
อืม
อาอาหารที่ใส่กระป๋องผ่านการแปรรูปเนี่ยนะครับแล้วก็พวกเนื้อหมักนะไส้กรอกนะแหนมอะไรเหล่านี้ทั้งหลายนี่นะครับก็รวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับอาหารผ่านการแปรรูปนั่นแหละนะ
อืม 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 อืม
น้ำส้มสายชูเห็นไหมน้ำส้มสายชูมันเป็นมีความเป็นกรดอยู่แล้วนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยว
อืม อืม
แป้งเนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าขนมปังขนมปังขาวๆเนี่ยนะหรือข้าวข้าวสวยที่เราทานเนี่ย
ครับ
นะคือถ้าเกิดเป็นข้าวกล้องเนี่ยมันยังมีไอ้ตัวไอ้เปลือกมีวิตามินอะไรเนี่ยมันจะทำให้เลือดเป็นกรดนะ
อืม อันนี้มันไปขัดสีหมดแล้ว
เออแต่ถ้าเกิดขัดสีออกไปเนี่ยนะฮะข้าวสวยหรือขนมปังหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะรวมไปถึงแป้งขัดขาวทั้งหลายแป้งสาลีแป้งข้าวเจ้าโอ้โหนี่คือสิ่งที่ทำให้เลือดเป็นกรดด้วยกันทั้งสิ้นนะครับนะน้ำมัน
อืม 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 อืม
นะครับน้ำมันพืชที่เอามาปรุงอาหารหรือไขมันจากสัตว์เนื้อสัตว์ก็เป็นกรดแล้วนะไขมันจากสัตว์ก็มีฤทธิ์เป็นกรดเพิ่มขึ้นอีกนะครับน้ำตาล
อืม อืม อืม
ของหวานนะ ผลไม้นะผลไม้กระป๋องของหวานขนมคุกกี้เบเกอรี่
อืม
ผลไม้กระป๋องนะมีฤทธิ์เป็นกรดทั้งสิ้นลองดูสิว่าเรากินในนี้เป็นส่วนใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่
นะไม่ว่าจะตั้งแต่เช้ามาเนื้อสัตว์ไข่
อืม
นมนะข้าวแป้งขนมต่อด้วยน้ำอัดลม
อืม ครับ นี่ระหว่างวันกาแฟอีก
เออแล้วสุขภาพเราจะแย่ขนาดไหนเอาล่ะดังนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าเมื่อร่างกายเราสะสมความเป็นกรดมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คืออะไร
อืม ใช่ ครับ อืม
ก็คือว่า
ร่างกายเราก็แย่
ก็จะแย่ลงนะทีนี้
ใช่
หลักการของกรดกระด่างเนี่ยมันเหมือนเมืองจีนเหมือนประเทศจีนแหละมีหยินกับหยาง
อืม ครับ
นะซึ่งภาวะพวกนี้นี่นะครับนะเขาก็แนะนำว่าให้เราบริโภคอาหารที่เป็นด่างเข้าไปเยอะๆดังนั้นเมื่อกี้เรารู้สึกสำนึกผิดแล้วใช่ไหมว่าเราทำอะไรกับร่างกายเราไปบ้างกินแต่ของที่เป็นกรดทั้งสิ้น
อืม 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 อ่า อ่า
อะไรบ้างที่ทำให้เลือดเป็นด่าง
อ่า
ดังนั้นเวลาบริโภคอาหารที่มีความเป็นกรด
อ่า
อย่าลืมบริโภคอาหารที่มีความเป็นด่างไปให้เท่ากันหรือให้มากกว่ากัน
อ่า ครับ
อ่านะครับนะ ต่อไปนี้หนึ่งมะละกอ อา
โอ้ได้ทาน่ง่ายหาหาทานง่าย
ใช่ ใช่มะละกอนี่นะยังมีน้ำย่อยนะ
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าน้ำเอนไซม์ใช่เอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยอาหารนะเอ่อคือเอนไซม์พาเพนแอปเปิล
เอนไซม์ปะเอนไซม์ปะอืม อ่า อืมอันนี้ก็ทานง่ายอีก
นะ ใช่แอปเปิลเนี่ยนะเอ่อนอกจากทำให้เลือดเป็นด่างแล้วเนี่ยนะตัวมันยังมีใยอาหารที่ทำให้อิ่มนะดังนั้นหลายคนที่เอ่อเอ่อชอบกินมื้อดึก
อืมอืม อืม
นะบางทีเนี่ยในตู้เย็นจะมีคุกกี้มีขนมมี
เปลี่ยนซะเป็นแอปเปิลเขียวไปเลย
ใช่เอาโละออกให้หมดเลยช็อกโกแลตคุกกี้โละออกเอาแอปเปิลใส่ไว้หิวกลางคืนเนี่ยแอปเปิลกินซะ
อืม ครับ กัดเลย
แคลอรี่ก็ต่ำ
เออ
มีมีความเป็นกรดด้วยเอ้ยมีความเป็นด่างด้วยนะครับแล้วก็มีใยอาหารด้วยนะครับนะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับนะสับปะรด
โอ้โหอันนี้เขาบอกว่าช่วยย่อย
เออสับปะรดนี่ก็มีเอนไซม์เหมือนกันชื่อเอนไซม์
อืม ครับ
โบมิเรน
ครับ
นะครับนะเอนไซม์โบมิเรนเนี่ยก็ช่วยในการย่อยได้ดี แล้วมีใยอาหารด้วยนะครับนะแล้วมีฤทธิ์ทำให้เลือดเป็นด่าง
อืม
เราสังเกตไหมว่ามันมีรสเปรี้ยวนะนะครับนะมันมีรสเปรี้ยวแต่มันทำให้เลือดเป็นด่างนะตัวต่อมามะเขือเทศ
อืม อืม
มะเขือเทศนี่ก็มีประโยชน์มากนะครับนะมัน มีสารที่ชื่อว่าไลโคปีนนะสารชนิดนี้เนี่ยจะมีเยอะเมื่อมะเขือเทศสุกจะช่วยป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยนะครับนะแล้วตัวมันก็ทำให้เลือดเป็นด่างได้ด้วยกล้วย
ครับ อืม โอ้นี่ดีมากสำหรับคุณผู้ชาย อืม อืม
นะไม่ว่า
พี่บอกให้กินตอนก่อนนอนดีนะเนี่ย
เออกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรทั้งหลายนี่นะครับนะก็จะทำให้เลือดเป็นด่างแล้วตัวกล้วยเนี่ยถ้าบริโภคก่อนนอนมันจะมีสารกลุ่มชื่อว่าทริปโตแฟนมันจะเปลี่ยนเป็นสารที่ช่วยทำให้หลับทีนี้มะพร้าว
อืม อืม อืม
เออมะพร้าวเนี่ยเขาบอกว่า
เอามาล้างหน้าไหม
เขาเอามากิน
อ๋อ
เออเอามาล้างหน้าเนี่ยนะเอาเอาไว้สำหรับให้เธอใช้ละกันนะ
จริงเหรอ
เออเขาบอกว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ชนิดหนึ่งนะ
เออ
เออเพราะมันมันแบบถูกดูดซึมเข้ามาแล้วก็มาเก็บเอาไว้ไง
<laughs> ครับ
เหมือนคล้ายๆน้ำกลั่นแหละแต่จริงๆแล้วมันมีสารอาหารอยู่ในในตัวมันด้วยนะครับนะทั้งน้ำและเนื้อของมะพร้าวเนี่ยนะก็บริโภคแล้วทำให้เลือดมีสภาวะที่เป็นด่างนะแล้วก็ส้ม
อืม ครับ อืม
ส้มเขียวหวานส้มโอส้มเช้งนะส้มทั้งทั้งหลาย
อืม อืม
ตัวส้มนี่มีความเป็นกรดนะแต่อย่างที่บอกว่าอาหารมันที่เป็นกรดแต่เมื่อเจอน้ำย่อยของเรากลายเป็นด่างมันก็ทำให้เกิด
อืม
ผลดีต่อร่างกายของเราได้นะครับตัวถัดมาผลไม้ตระกูลเบอร์รี่
ครับ เบอร์รี่
ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่นะครับนะ
ไลฟ์เบอรี่
เออราสเบอร์รี่อะไรล่ะ
ไอ้นั้นมันร้าน
เออร้านร้านอาหารราสเบอร์รี่นะเอ่อผลไม้กลุ่มนี้เนี่ยนอกจากจะมี antioxidant ที่ช่วย ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ที่ค่อนข้างสูงแล้วนี่นะครับนะยังทำให้เลือดมีความเป็นด่างได้ด้วยนะครับนะผักเขียวผักใบเขียวเกือบทุกชนิดนะ
<laughs> อืม ครับ อืม หรือผักเจ็ดสีพวกผักคละๆกันก็ได้
เออ ใช่พืชตระกูลถั่ว
ครับ
นะถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสงถั่วทั้งหลายเนี่ยนะครับนะมีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงตระกูล
อืม ครับ
nut นะในเมืองนอกเขาเรียก
อืม
nut นี่ก็คือพวก Brazil nut
อืม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เออ
นะถั่วอัลมอนด์นะนะครับถั่วพิทาชิโอถั่วอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนะก็เรียกได้ว่าทำให้เลือดเป็นด่างด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อืม
แม้แต่ถั่วงอก
เอาละถั่วงอกเนี่ยนะ
อ่าถั่วงอกก็มีทำให้เลือดเป็นด่าง
แต่ก็นำมาผัดถั่ว
ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวงอกหรือถั่วลิสงงอกอย่างนี้ก็มีถั่วลิสงงอกด้วยนะอ่านะครับนะ
อืม เออ
น้ำผึ้งเมื่อกี้น้ำตาลทรายนะเป็นกรด
ครับ แต่ถ้าขัดสีเนี่ยเป็นกรด
เออแต่ถ้าน้ำผึ้งหรือน้ำตาลกรวดน้ำตาลอ้อยคือยังไม่ผ่านการขัดสีเนี่ยกลายเป็นด่าง
อืม อืม น้ำตาลปี๊บได้ไหม
น้ำตาลปี๊บก็ได้
เออ
อ่านะครับนะอย่าผิดกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองเปลี่ยนดูนะครับนะเห็นเห็นไหมครับว่าอาหารที่เป็นด่างเนี่ยเรากินน้อยมากเลยแล้วเราไม่ค่อยใช้
อืม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนย้อนมา น้ำตาลทรายแดงก็ได้มาปรุงอาหารแทน
ใช่เอามาปรุงอาหารแทนอ่ะเราทุกคนได้เคล็ดลับแล้วต่อไปนี้เวลากินเนื้อไข่นมพวกนี้มีประโยชน์ใช่ไหมอ่ะ
เออ ครับ อืม อืม
ก็เปลี่ยนจากนมวัวเป็นนมถั่วเหลืองซะ
อืม
อ่ากินไข่กินเนื้อให้กินผักตามเข้าไปด้วย
อ่า
ข้าวให้เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องซะ
อ่า
น้ำน้ำตาลเนี่ยให้ใช้เป็นน้ำตาล
เป็นน้ำตาลปี๊บแทนนะ
เออน้ำตาลปี๊บน้ำผึ้ง
เออน้ำตาลทรายแดงอย่างนี้นะเออ
อ่า เนี่ยเราเรามีความรู้แค่นี้เราก็เอามาใช้กับชีวิตประจำวันเราได้แล้ว
ใช่ครับเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วก็ต้องได้ประโยชน์นะได้ประโยชน์เสร็จก็หนักเออเขาเรียกว่า
อืม อืม
กลับนำไปใช้เพราะว่าถ้าเกิดท่านฟังเฉยๆแล้วก็เข้าหูซ้ายแล้วถูหูขวาก็ไม่เกิดประโยชน์อันนี้พูดกันแบบว่าพี่น้องนั่งคุยกันนะ
อืม เออใช่ ใช่
เพราะว่าไม่มีใครเขาจะดูแลเราได้เท่ากับตัวเราอ่ะช่วงนี้ไปเบรกก่อนไหม
อืม อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้าพี่หมอจะพาไปตะลุยกันในเรื่องราวของการเขาเรียกว่า
ดูแลสุขภาพอ่า
สุขลักษณะที่ถูกต้องในการรับประทานการกินนี่แหละภาษาง่ายคือการกิน
อ่า อืม
กินอย่างไรให้ถูกวิธีนะครับแล้วระบบขับถ่ายเราก็จะดีด้วยเซลล์ในร่างกายก็จะดีด้วยพฤติกรรมหลายๆอย่างในร่างกายก็จะไม่ไม่ผิดพลาดนะช่วงนี้เราไปเบรกก่อนนะจะกลับมาพบกันครับ
อืม อืม อืม